ไฮทุกคนวันนี้เจอกับช่องเราอีกแล้วเราหายไปจากการแกะบั้มไปเกือบหลายเดือนเหมือนกันเนาะ ซึ่งวันนี้เราจะมาแกะบั้มของ Enhypen กันนะครับ ซึ่งเราโดนภาษี คือบั้มอะของ Enhypen มันมีสามเวอร์ใช่ไหมแล้วมันก็มีเวอร์เล็กอันหนึ่งอะ ซึ่งตอนนั้นที่เรากดคือมันยังมีสามเวอร์อยู่ใช่ไหม ซึ่งสามเวอร์มันหนักเกินพันห้าแน่ๆเราก็เลยกดแค่สองบั้มมา ก็คือมันตัดบัตรไป พันสี่ เจ็ดบาทใช่ อันนี้เรากดจากเว็บ aladin นะซึ่งมันเป็นขนส่งดีของ D ดี เอช แอล อยู่แล้วซึ่งเราก็โดนภาษีเว้ย โดนจุกไปเลยจ้ะ สี่ร้อยแปดสิบแปดบาทจุดศูนย์สองนะ ซึ่งตอนแรกเราก็นึกว่ามันมันมีโป๊สมาใช่เลยเลยโดนภาษี เพราะว่าของ เอ็น ซี ที หนึ่งสองเจ็ดอะสติกเกอร์อะมันมีมัน มันแถมโป๊สให้ไงมันก็เลยโดนภาษีกันเยอะใช่ไหม แต่เรางงคือเราตัดมันตัดบัตรไปพันสี่เจ็ดบาท แต่เราโดนภาษี งงเลย งงมากนี่คือไปภาษีนะคะผมซึ่ง ดี เอช แอล นี้จะจ่ายผ่านทางออนไลน์ใช่ ถ้าใครถ้าใครอยากรู้ว่ากดเว็บ aladin ยังไงเดี๋ยวเรามาสอนได้นะ เพราะนี้เป็นครั้งแรกที่เราเรากดจริงๆนะเนี่ยแล้วมันก็ถึงบ้านเราแล้ว ตอนนี้คือไปดูกันดีกว่าว่าเราจะได้เวอร์อะไรเพราะเพราะว่าเราสั่งมาสองเวอร์ใช่ไหมมันก็จะสุ่มมาให้เรางั้นไปดูกันเลยตอนนี้เราก็เอาใบภาษีออกไปแล้วซึ่งเราดึงออกตรงนี้ไปเลย เรามาเปิดดูบ้านกันว่าเราจะได้เวอร์ไหน คือก็แบบอืม กรีดไปเลยก็ได้จบไหม ว้า นี่เหมือนเดิมค่ะ นี่ คุณพี่ aladin ก็จะมาประมาณนี้แหละค่ะ ซึ่งอ้าวเรา นี่อ่ะ ซึ่ง คุณพี่ก็มาแบบนี้นะคะเป็นแบบนี้นะคะ อ้าฉันได้เวอร์ที่ฉันอยากได้เว้ยคือสีฟ้าซึ่งมาดูกันอีกเบอร์หนึ่งจะเป็นสีอะไร นี่เป็นสีฟ้านะคะแก สีฟ้ามาดูกัน เราได้เวอร์สีส้ม ได้สีส้มจริงๆเราอยากได้สีม่วงนะ แต่ไม่เป็นไรเฮ้ย นี่คุณพี่ aladin เขาก็จะแพ็คประมาณนี้แหละค่ะทุกคน <laughs> คนรู้ค่ะ แล้วเรามาดูบั้มกันดีกว่ามาค่ะทุกคนเรามาแกะกันเถอะตอนนี้เราคือ นี่ค่ะนกเขียวใส่ลุงนะคะเราเราคือเราต้องได้เมนค่ะ ซึ่งเมนเรานั่นก็คือ พี่ฮีซึงกับ เจคนั่นเองเราชอบสองคนนี้ เมนสองคนนี้แล้วเป็นเป็นฝาแฝดใน Enhypen ด้วยนะคะแล้วขอค่ะมาค่ะมามามา เมนเราต้องมานะอย่างนั้นเรามาดูเวอร์สีนี้ก่อน อันนี้ขอลบไปก่อนเชีย ต้องมา มาดูกันอันนี้ก็เป็นขยะนะคะ มาดูน้องเบอร์สีส้มกันดีกว่าเปิดแบบไม่เด็กเหมือนจริงๆด้วยแกเป็นสีส้มที่แบบ ส้มแบบส้ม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 ซึ่ง เราคิดว่า การ์ดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย ซึ่ง อันนี้เป็นบาร์โค้ดเหมือนเดิมเหมือนเดิม ซึ่งแก เดี๋ยว เดี๋ยวนะคือเราต้องคว่ำปะ คว่ำก็ได้แหละ ถ้าคว่ำมันจะเห็นปะ ไม่เห็นเลยแก เราคว่ำออกมาทั้งหมดเลยนะอันนี้เป็นตัวกล่องเป็นแม่เหล็กเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งอันนี้เป็น อะไรอ่ะโอ้ตุ๊กตาหรอเราได้ธนู ได้น้องธนูนะจ๊ะ อันนี้เราก็ชอบเหมือนกันเออมาทะเลสวยมาก อันนี้อะไรอ่ะอันนี้คือตุ้งตุ้งตุ้ง อ๋อสติกเกอร์ เราได้นี่นะเราไม่แน่ใจว่ามันสุ่มหรือเปล่าอ่ะเพราะเรายังไม่ได้ดูเลยว่า detail มันเป็นแบบไหน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น แผ่นซีดีแผ่นซีดีทำมาเหมือนเดิมเลยค่ะเหมือนกับ Fever อะ ซึ่งเราก็ไม่อยากรู้ว่าแก อันนี้เป็นเนื้อเพลง นี่เนื้อเพลงแบบนี้ มา ซึ่งอะไรอะเรามาดูการ์ดก่อนไหมซึ่งการ์ดเราไม่แน่ใจว่ายังไงเราดูอันไหนก่อนอ่ะ เราไม่รู้ว่าเป็นลายเซ็นใครนะเพราะเราเพิ่งมาติ่งนะจ๊ะเราดูสีส้มก่อนสีส้มก่อนนะ อันนี้นะเราจะมาดูกันดิซิว่าใครจะมาหาเราหนึ่งสองสาม อ้าวอันนี้มันเป็นแบบนี้เหรอรวมเหรอ ไม่โฟกัสด้วยค่ะ ค่ะนี่อันนี้ได้ การ์ดเราไม่รู้ว่าใครจะมาหาเราอ่ะ หนึ่งสองสาม อ่ะ น้องจองวอนน้องจองวอนมาหาเรา คือเราซื้อ Fever ใช่ป่ะไออัลบั้ม Fever เราไม่รู้ว่ามันคืออัลบั้มไหนแต่คือเราซื้อสองเบอร์ก็คือสีดำกับสีขาวใช่ไหมน้องจองวอนมาหาเราและบั้มนี้น้องก็มาหาเราอีกแล้วเย้น้องน่ารักมากเลยอ่ะโอ้ฉันดีใจ อันนี้เป็นอ่า เป็นแบบนี้นะจ๊ะตามอายุเลยจ้ะ พี่ฮีซึงทำไมพี่ฮีซึงไม่มาหาหนู ตาเดน มา ต่อไปบ้านต่อไปกันดีกว่านะครับทุกคน เดี๋ยวตอนนี้คือ เป็น photobook อะเราเปิดให้หน่อยก็ได้ คร่าวๆ เผื่อใครยังไม่ได้รู้ เราก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรมั่งอะอัลบั้มหนึ่งอะ ถ้าเราผิดพลาดอันไหนไปเราก็ต้องขอโทษด้วยนะเพราะว่าเราไม่รู้จริงๆ เรามาดูบั้มสี แก ฉันลืมของแถมของแถมของ aladin แก ต้อง คือเราเป็นเอนจีน มือใหม่นั่นเอง ซึ่งอ่ะเหมือนเดิมเป็นสีฟ้านู้นสีส้มก็เป็นสีส้มซึ่งสีฟ้าสวยอะเราชอบสีฟ้ามากเรามาดูก่อนเราคว่ำก่อนเลย ชึบ มาดูอย่างแรกเราจะกดใครอ่ะ พี่ซึงมานะคะพี่ซึงมาแบบโปสเตอร์ก็โอเคค่ะ แก พี่ซึงออกมาเลย อ่ะพี่ซึงต่อไปเป็นสติกเกอร์ซึ่งสติกเกอร์มันจะเป็นของสีใครสีมันก็คือสีฟ้าก็ได้สีฟ้าสีส้มก็ได้สีส้ม นี่แกเป็นสีนี้นะคือ ซึ่ง อ่ะ อย่าสิอันนี้ก็เป็นแผ่นซีดีเหมือนเดิม เป็นแผ่นซีดีแบบนี้เป็นสีฟ้าปะ น่าจะใช่ อ่ะ ก็คือเราอ่ะเป็นสีฟ้าแบบนี้ สีส้มก็น่าจะเป็นสีส้มเหมือนกันซึ่ง แกฉันฉันฉันอ้าฉันยังไม่เห็น ฉันยังไม่เห็น ฉันยังไม่เห็นยังไม่เห็นอันนี้ก็จะเป็นอันนี้ปะเหมือนเดิมปะใช่ เป็นเหมือนเดิม ตะเดน แก งั้นเรามาดู อันไหนก่อนอันนี้เป็นลายเซ็นอ่ะอันนี้เรา ขอความก่อนเราไม่เห็นนะ มางั้นเราดูของสีฟ้าก่อน สีฟ้า สีฟ้าจะเป็นใครนะจ๊ะคือเราไปดูแล้วเว้ยเมื่อกี้มันน่าจะ ที่เราได้แบบกลุ่มน่าจะแบบสุ่มอันนี้น่าจะเป็นคนเดียว เรามาดูกันดีกว่าวันนี้จะได้ใคร หนึ่งสองสาม นั่น ซองฮุนแกซองฮุนมาหาเราอีกแล้วมาบ่อยมากเราถูกโฉลกกับซองฮุนเหรอ โอ้ my god เราได้ซองฮุนนะจ๊ะทุกคนได้เลย มาดูกันว่าเราจะได้การ์ดใคร แกทำไมอ่ะทำไมอ่ะพี่ฮีซึงไม่เนะเอ๊ะเอ๊ะ คนเดียวหรือเปล่าหรือไม่รู้ว่าใครจองวอน อ่ะ อ่ะทุกคน จองวอนบอกแล้วจองวอนรักเรามาก รักมากขนาดไหนมาหาทั้งสองบ้ามาแก โอ้ my god ใครเป็นจองวอนอยากมาแลกก็มาแลกได้นะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิม นะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเพลงเหมือนเดิมนะจ๊ะ งั้นเราไป ดู photobook กันดีกว่า ซึ่ง photobook อ่ะทางไหนทางหน้าอ่ะ เอาให้ดูคร่าวๆอ่ะ เอาพอไหมพอนะจ๊ะ เรามาดูของแถมกันดีกว่าว่าเราจะได้ใคร ถ้าได้ซองฮุนได้อีกก็คือเหมือนเราจะเห็นว่า สนูด้วยซองฮุนเนาะ ดูว่าเป็นนี้อ่ะ แกได้มาแล้วคนหนึ่ง แกซองฮุน ซองฮุนค่ะ เราไม่รู้ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะ คนนี้ใครอะอ่ะ เจ๊กมาหาเราเว้ยแกเจ๊กมาหาเรา แล้ว ทุกคนเราแกะมาให้ดูแล้วทั้งสองคนนะคะซึ่งเราได้ซองฮุนกับเจคนั่นค่ะเขาเป็นแฟนกันนะคะ ซึ่งเจคมาหาในในเขาเรียกนะการ์ดใส่ของ aladin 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 มันจะแถมโปสการ์ดใส่ให้ ซึ่งได้ซองฮุนกับเจคนะครับผมอ่ะ ทุกคนมาสรุปกันนะคะก็คือ นี่ ก็คือบ้านนี้บ้านสีส้มใช่ไหม เราได้น้องจองวอนนะ ได้จองวอนกับ ภาพรวมแกน่ารักมากเลยอ่ะ สีผ้าข้างหลังคือสวยมาก เราไม่แน่ใจว่ามันเป็น อ๋อเป็นเหมือนคล้ายๆโฮโลแกรมด้วยปะ ถ้าถ้าถ้าจะใช่แหละ ซึ่งเราได้มานะคะสีนี้ซึ่งสีฟ้าเราก็ได้ซองฮุนกับน้องจองวอนนะคะ ใครเมนซองฮุนน่ะ คือ หุยแต่รูปนี้คือซองฮุนหล่อมากเลยนะ น้องจองวอนคือน่ารักมากเลยอ่ะเอ๊ แต่เมนตัวเองไม่มาไม่เป็นไร ก็คือตามนี้นะคะทุกคน แล้วก็เป็นอันนี้แบบ aladin แบบแถมมาให้ เราได้ซองฮุนกับเจคมา ตอนนี้นะคะซึ่งยันที่เราเอามาเคาะเคาะเคาะหาพี่ซึงกับเจคนะคะ ไม่มาเลยค่ะ อ้าย ฉันคืนจะมีไงกับพี่ฮีซึงกับเจคดีคะ <laughs> ยังไงเรา อย่างนั้น ไม่เป็นไรเพราะว่า เมนไม่มาก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปซื้อซื้อก็ได้หรือว่าแลกก็ได้เนาะ งั้นเราขอตัวไปก่อนดีกว่านะคะบ๊ายบายขอให้โชคดีนะคะแกะได้เมนตัวเองกันนะคะสู้ๆ